วันนี้ทักษิณเป็นใครครับพี่น้องนอกจากนักโทษหนีคดีใช่หรือไม่ครับพี่น้อง วันนี้คนไทยจะไม่ยอมต่อไปอีกแล้วเราจะเข้าไปและเราจะมีการนำมีการประสานงานอย่างสามัคคีพี่น้องเห็นด้วยหรือไม่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นเช่นนั้นจุดแข็งของพวกเราคือการเกิดอย่างธรรมชาติก็จะเป็นจุดอ่อนต่อไปเราจะแสดงให้คนที่ปฏิบัติต่อประเทศชาติอย่างไม่ถูกต้องว่านี่คือพลังบริสุทธิ์และมีทั่วทุกประเทศจะเกิดขึ้นอย่างมีระเบียบอย่างเช่นเดียวกันเราให้สัญญาต่อหน้าประเทศไทยจงเจริญ ประเทศไทยจงเจริญ ขอให้คนที่มันคิดไม่ดีต่อประเทศชาติจงคิดหา
ได้ฟังคลิปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่า ไม่
ไหลกันมาคนละทิศ
ไม่ชอบทักษิณอยู่แล้วแล้วก็ไม่ชอบในการ
ไหลกันมาคนละทาง
คดโกงชาติของเขา แต่ว่าก็ไม่ได้ออกมาแต่ก็เหมือนว่าเราเป็นพลังเงียบแต่พอตั้งแต่ได้ฟังคลิปเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
เชื่อมโยงจิตวิญญา ณ ประสานคุณงามความดี
เราคงจะเงียบต่อไปไม่ได้แล้ว
เป็นสายน้ำแห่งการสร้างสรรค์
เอ่อพลังประชาชน กับพลังทหารมันคงวัดกันไม่ได้ถ้าเกิดว่า
ชีวิตนั้นผูกพันเส
เขายึดอำนาจของทหารไปแล้ว
รี อย่าให้ใครผู้ใด
แต่เราประชาชนก็คือว่า
มาย่ำยี
เราก็สู้ด้วยชีวิตอะค่ะ
เมืองไทยต้องมีคนดี กลองเมือง ความตายอยู่ที่ปลายจมูกอยากบอกให้รู้อีกไม่นานคุณคงต้องตาย
มา
ก่อนจะตายยังไม่สายทำความด
คือจริงๆความถูกต้องอะค่ะมันทำให้ต้องออกมาอะไรหลายๆอย่างที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ควรก็ออกมาจริงๆแล้วเราไม่มีแกนนำอย่างที่เราเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเราไม่มีแกนนำหัวใจแล้วก็ความถูกต้องของเราคือแกนนำพาเราออกมา
ี ชีวิตนี้เพื่อมวลประช ลาหาบยศ สัน
คือจริงๆแล้วคุณไม่ผิดที่คุณจะเฉยนะคะแต่ประเทศนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นของเราทุกคนถ้าคุณจะเฉยคุณเฉยถึงที่สุดไม่ได้ถึงจุดจุดหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าการที่คุณเฉยอะมันทำให้เสียอะไรไปบ้าง
มันเผ็ดแสบและ ที่มันสูงไฟ
ทุกวันนี้เราเสียมากพอแล้วเราไม่ต้องการให้ประเทศชาติหรือแม้กระทั่งเอ่อเบื้องบนนะคะเสียมากไปกว่านี้อะไรหรือใครก็ตามที่ทำให้เราต้องออกมานะวันนี้พวกคุณจงรู้ไว้เลยว่าคุณคิดผิด
อยากจะ ว่ามันร้อนเพียงใด จะมีใคร
เราทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดพลังประชาชนแข็งแกร่งเสมอค่ะ
ที่จะเห็ น
อยากให้ประชาชนคนไทยนะคะ ที่รักในหลวงแล้วก็เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้การบริหารงานแย่ มีทั้งการกู้เงิน สองจุดสอง ล้านล้านบาท ที่ซึ่งเราจะต้องเป็นหนี้อีก ห้าสิบ ปี ไม่รู้ว่าพวกเราจะอยู่ถึงหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะเขาก็ไม่ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ ที่เขาจะกู้เงินเนี่ยเขาจะไปทำโครงการการบริหารงานเขาก็ไม่ได้ว่าจะโปร่งใสราบรื่น แล้วก็มีทั้งการทุจริตรับจำนำข้าวหลายๆอย่าง
ไหลกันมาคนละทิศ
ซึ่งใคร ก็รู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะ ไม่ต้องอธิบาย
ไหลกันมาคนละทาง
ก็อยากให้มารวมตัวกันคนไหนที่รักชาติบ้านเมือง
ชื่อเหื่อมโยง วิญญาณ ประสานคุณงามความดี เป็นสายน้ำแห่งการสร้างสรรค์ ชีวิตนั้นผูกพันเสรี อย่าให้ใครผู้ใดมาย่ำยี
ว่ารัฐบาลชุดนี้รู้สึกจะทำอะไรแย่มากๆครับ
เมืองไทยต้องมีคนดีครองเมือง
ครับ ของอะไรก็แพงไปหมดเลยทุกๆอย่าง นะ
ความตายอยู่ที่ปลายจมูกอยากบอกให้รู้อีกไม่นานคุณคงต้องตาย
ประชาชนลำบากมากครับ
ก่อนจะตายยังไม่สายทำความดี ชีวิตนี้เพื่อมวลประช
ในเพจใน Facebook ตอนนี้จะมีการเถียงกันใช่ไหมครับว่าใครจะมาเป็นแกนนำใครจะมาฮุบใครจะมาดึงมวลชน
สรร
คือผมมองว่าตรงนั้นอ่ะเราอย่าเพิ่งไปทะเลาะกัน
มันเผ็ดแสบ
เราเอาเป้าหมาย
และ
ที่ เป็นสิ่งเดียวกันนะคือว่า ต้องการให้รัฐบาลชุดนี้ออก ถามว่าคุณถามตัวเองดีกว่าว่า
ที่มันสู้ไฟ
คุณยอมรับความถูกต้องเขาได้หรือเปล่ารัฐบาลชุดนี้ถ้ายอมรับไม่ได้คุณอย่าเพิ่งทะเลาะกันเอง
อยากจะ
คุณรวมกันเข้ามาจะเสอ้ายจะใครจะสนามหลวงจะอะไรมาเลย
เพียง
ผู้กองปูเข็มเนี่ยมารวมกันดีกว่าผมว่านะ คือ
จะมี
ให้มันมีพลังมากกว่านี้
ที่จะเห็น
ที่ฮอลลีวูดจะรวมตัวกันเป็นบางครั้งนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็จะมีคนน้อยเพราะเขาก็จะแบบแยกย้ายกัน จุดแต่ละจุดซานฟราน แอล เอ นิวยอร์กแต่ที่ แอล เอ นี่ก็จะเยอะนิดนึงอะค่ะพูดถึงค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเอ่อแน่นหนาดีนะคะ ผู้คนรักกันเยอะที่นี่ค่ะ ยังไงก็คือรักประเทศไทย นะคะ เพื่อพ่อหลวงของเราค่ะ น่าจะออกกันมาเยอะๆนะคะ พวกเราก็ต้องมาช่วยกันนิดนึงนะคะ
ค่ะให้ออกมานะคะ อย่าอยู่เฉยๆ
ใช้ความคิดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพื่อประเทศชาตินะคะ เพื่อตัวเราด้วยแล้วก็เพื่อพ่อหลวงด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยกันรวมตัวกันนิดนึง
ฝากไว้ฝากไว้ค่ะ
ขอบคุณค่ะฝาก
ฝากฝากฝากไทยเฉยไว้ด้วยค่ะ
แอล เอ ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้กับคนไทยทุกคนนะคะ ถ้ารักชาติจริงออกมาร่วมกันล้มล้างรัฐบาลที่คอร์รัปชันมากที่สุด ตั้งแต่ประเทศไทยมีรัฐบาลมานะคะ โอเคค่ะ รวมตัวกันอาทิตย์หน้านะคะ
ความ ดี เป็นสายน้ำแห่งการสร้างสรรค์ ชีวิต
ทนไม่ไหวกับการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้ครับ
ผูกพันเส รี อย่าให้ใครผู้ใด
ก็ ผลผมไม่ได้หวังผลอะไรนะฮะว่าจะมีผลกระทบกับถึงเขาหรือเปล่าแต่เราก็แสดงออก
มาย่ำยี เมืองไทยต้องมีคนดีกระหองเมื
ในความที่เราไม่เห็นตรงข้ามหรือเห็นต่างกับเขาครับ คือทุกคนมีอิสระในความคิดของตัวเองใช่ไหมฮะมาชุมนุมโดยที่ไม่มีใครชี้นำ
ความตายอยู่ที่ปลายจมูกอยากบอกให้รู้อีกไม่นานคุณคงต้อง
มันก็แสดงถึง ความรู้สึกจากข้างในที่อยากจะออกมาจริงๆนะฮะแต่ก็มันก็เสียตรงในเรื่องการนัดแนะหรือการ
ก่อนจะตายยังไม่สายทำความ
เรียก รวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยมันอาจจะยากหน่อยนะ ผมว่าใครที่บริหารประเทศมันต้องมีความรับผิดชอบนะครับอะไรที่ทำผิดไปแล้วต้องมีสปิริต
ชีวิตนี้เพื่อมวลประชา
ถ้าเป็นประเทศอื่นผมว่า รัฐรัฐมนตรีหรือนายกก็ต้องลาออกไปแล้วนะครับ
หาบยศ
การที่หมดต่อสู้ไม่มีโอกาสที่จะแสดงแต่วันนี้
สัน เส มันเผ็ดแสบและ
เราอยากจะพูดอะไรเพื่อชาติเพื่อแม่หลวงของเราเพื่อบาผู้เรานักการเมืองผู้ทุจริตและคอร์รัปชัน
เนื้อนค รที่มันสูงไฟ
ต้องได้เข้าประคับประวางข้ามเลยครับพี่น้องบางท่านอาจจะยังไม่ทันต้องเขียน
อยากจะเห็
นะเราจะไปร้องที่ทำเนียบดีไหมครับพี่น้อง
นว่ามันร้อนเพียงใด
เราจะพูดทุกอย่างออกจากหัวใจของพวกเรา
จะมีใคร
ไปร้องที่ทำเนียบให้เขารู้ว่านี่คือความรู้สึกของคนไทย
ที่จะเห็
ของเจ้าของแผ่น
น